วัสดีครับผมอาณัติ ส.เดชะพันธุ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่
ส.เดชะพันธุ์ครับ
อยู่ที่กรุงเทพอะเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเจ้าส่วนใหญ่เช่าเสือใหญ่เกียรติวิลาครับแล้วก็เพื่อนๆในค่าย
ก็คือช่วยๆกัน
ครับช่วยกัน
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบห้าครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดนะครับ
อืม
เครื่อง
และอย่างวันนี้เราเจอกับวรพล
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่ครับไม่เคยเจอ
เป็นไฟต์แรกที่เจอเขา
ครับไฟแรก
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ได้ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เขาเป็นมวยสไตล์เข่าเหนียวครับแล้วก็ต่อยหมัดเตะขาอะไรก็คล้ายๆกันครับ
อืม อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็สามยกแรกก็ไม่ไม่ไม่ประมาทนะครับ
อืมค่อยๆไปเรื่อยก่อนใช่ไหม
ครับครับค่อยๆไปเรื่อย
อืม แล้วอย่างตอนก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ไหนวันนั้น
ๆก่อนที่ว่ามวยจะปิดก็ต่อยที่เวอร์ครับ
โอ้อ๋อไปเจอใครวันนั้น
ต่อยกับเพชรวันแมนครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อยสามร้อยสามห้าเหมือนกันครับ
ร้อยสามห้าวันนี้ต่อยร้อยสามหกอืมแต่เรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
ร้อยสามหก ไม่ไม่มีครับ
ก็ทำสบายสบาย
ครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่สักนิดนึงครับ
อืมก็คือเหมือนมาวิ่งออกกำลังกายหน่อยนึง อืมพอวันนั้นต่อยเสร็จแล้วก็หยุดเลยป่ะ
อะไรนะ
ต่อยเสร็จที่ว่าวันนั้นก็หยุดเลย
ครับหยุดเลยครับ
ก็หยุดยาวเลย
ใช่ครับ
หยุดไปหมดกี่เดือน
ประมาณสองสามเดือนได้
สองสามเดือนที่โควิดนี่เลยใช่ไหม
ครับแต่ก็ซ้อมๆอยู่
อืมแล้ว อ๋อเราก็อยู่ที่ค่ายก็คือซ้อมวิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็ร้อยกว่าแล้วครับ
เราไฟต์นะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตรังครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
เอ่อ วันนี้ผมต่อยมวยหลังโควิด
อืม
ครั้งแรกนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ที่นะร่างกายตอนนี้เป็นไงร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับครับ
ครับ